สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในวันนี้ครูก็จะนำเสนอในเรื่องของ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วสองคลิปนะคะ ในเรื่องของการหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบกับการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ ในวันนี้เราก็จะมารู้จักว่าการหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันมีข้อเหมือนหรือข้อแตกต่างกับ ค่าประมาณเต็มสิบกับ ค่าประมาณเต็มร้อยอย่างไรนะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักค่าประมาณจำนวนเต็มพันนะคะ ครูขอทบทวน เกี่ยวกับการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ อีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อ จะได้เข้าใจได้ชัดเจนนะคะ ในการหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะคะทำได้โดยให้เราพิจารณาใน ใน หลักอะไรคะ ในหลักหน่วย ถูกไหมคะ ถ้า ถ้าค่าประมาณเต็มสิบนะคะ เราพิจารณาใน ในหลักหน่วย พิจารณาในกรณีที่หนึ่งค่ะ ถ้าหลักหน่วยนั้นเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ให้ค่าประมาณในหลัก ให้ค่าของเลขโดดในหลักสิบเหมือนเดิมนะคะ ส่วนค่าของเลขโดดในหลักหน่วยเป็น ศูนย์ ค่ะ ส่วนในกรณีที่สอง ถ้า เลขโดดนั้น เลขโดดในหลักหน่วยนั้นเป็น ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า ให้เราเพิ่มค่าเลขโดดในหลักสิบอีกหนึ่งสิบ ส่วนหลักหน่วยทำไมคะ เป็น ศูนย์ เหมือนเดิม จำได้ใช่ไหม นี่ในเรื่องของการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบนะคะ ต่อมา ในการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย เราพิจารณาในหลักอะไรคะ ในหลักสิบค่ะ ถ้าเราต้องการเป็นเต็มร้อย เราต้องพิจารณาในหลักสิบนะคะ วิธีการพิจารณาคล้ายกับค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเลยนะคะ ก็คือกรณีที่หนึ่ง ถ้าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ให้ค่าของเลขโดดในหลักร้อยนั้นทำไมคะ เหมือนเดิม ส่วนค่าเลขโดดในหลักสิบกับหลักหน่วยให้เปลี่ยนเป็น ศูนย์ นะคะ ถ้าค่าของเลขโดด ในหลักสิบเป็น ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า นะคะ ให้เพิ่มค่าของเลขโดดในหลักร้อยอีกหนึ่งร้อย ส่วนค่าเลขโดดในหลักสิบกับหลักหน่วยก็เป็น ศูนย์ เหมือนเดิมนะคะ อืม หลังจากเรารู้จักค่าประมาณจำนวนเต็มสิบกับเต็มร้อยแล้วนะคะ จากที่ครูทบทวนให้นักเรียนฟังก็น่าจะจำได้ แต่ถ้าใครจำไม่ได้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ครูได้ลงไปแล้วนะคะ เรามารู้จักจำนวนเต็มพันกันค่ะ ในค่าในจำนวนเต็มพันนะคะ ถ้าเราพูดถึงจำนวนเต็มพันก็น่าจะต้องเป็นอะไรคะ อ่า หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ไปเรื่อยๆ หรือถ้าเริ่มจาก หนึ่งหมื่น ก็ต้องเป็นอะไรคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพัน ไปเรื่อยๆ หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วก็อะไรคะ สองหมื่น นะคะ อืม นะคะ ครูก็จะมาแนะนำนักเรียนในเรื่องของการหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันในรูปแบบของเส้นจำนวนนะคะ รูปแบบเส้นจำนวนนะคะ จำนวนเต็มพัน เริ่มตัวแรกคือศูนย์ อีกตัวหนึ่งคือพัน ทีนี้ขีดแต่ละขีด ขีดแต่ละขีดนะคะ จะแทนด้วย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ไปเรื่อยๆนะคะ เลขระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย มีอะไรบ้างคะ ก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถูกไหมคะ หรือตัวเลขตั้งแต่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน มีอะไรบ้างคะ ก็ตั้งแต่ เก้าร้อยเอ็ด จนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ถ้าเป็น ห้าพัน กับ หกพัน ห้าพัน กับ หกพัน เลขที่อยู่ตามช่องนี้ก็เป็นอะไรคะ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย ไล่ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ระหว่างเลข ห้าพันหกร้อย กับ ห้าพันหกร้อย กับ ห้าพันเจ็ดร้อย มีอะไรคะ ก็มี ห้าพันหกร้อยเอ็ด ห้าพันหกร้อยสอง ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ถ้าระหว่างเลข เก้าพัน กับ หนึ่งหมื่น ล่ะคะ ก็จะมีอะไรคะ เก้าพันหนึ่งร้อย เก้าพันสองร้อย ไล่ไปเรื่อยจนถึง เก้าพันเก้าร้อย เห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาฝึกกันนะคะ ฝึกการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันผ่านเส้นจำนวนกันนะคะ คุณแนะนำเรื่องของเส้นจำนวนก่อนนะคะ ให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด เขาต้องการเป็นเต็มพัน เพราะฉะนั้นเราก็พูดถึงว่า ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด อยู่ระหว่างกี่พันกับกี่พันคะ อืม อยู่ระหว่าง ห้าพัน กับ หกพัน ค่ะ ซึ่งในระหว่างนี้ก็จะมีอะไรคะ ตั้งแต่ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันสองร้อย ไปเรื่อยๆ จนถึง ห้าพันเก้าร้อย แล้วเลข ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด อยู่ตรงไหนคะ อยู่ระหว่าง ห้าพันสองร้อย กับ ห้าพันสามร้อย ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วนักเรียนเห็นไหมว่าไอ้จำนวนนับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย อยู่ใกล้ ห้าพัน หรืออยู่ใกล้ หกพัน มากกว่ากัน อืม ได้ไหมคะ มองออกไหมว่า ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด อยู่ใกล้ ห้าพัน หรืออยู่ใกล้ หกพัน อ่า อยู่ใกล้อะไรคะ อยู่ใกล้ ห้าพัน มากกว่า หกพัน ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด ก็คืออะไรคะ ก็คือ ห้าพัน ค่ะ นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างถัดมา ให้เรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเรียนก็พิจารณาแล้วว่า เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ระหว่างอะไรคะ อยู่ระหว่าง เจ็ดพัน กับ แปดพัน นะคะ ทีนี้เราก็ไปหากันว่า เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ส่วนไหนของเส้นจำนวน อ่ะ พอเห็นแบบนี้เราก็จะรู้ทันทีว่า เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสาม จะอยู่ระหว่าง เจ็ดพันห้าร้อย กับ เจ็ดพันหกร้อย ค่ะ ซึ่ง ซึ่งทำไมคะว่า เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ใกล้ใคร ระหว่าง เจ็ดพัน กับ แปดพัน อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ แปดพัน ใช่ไหมคะ อยู่ใกล้ แปดพัน มากกว่า เจ็ดพัน ดังนั้น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คืออะไรคะ ก็คือ แปดพัน ค่ะ อ่า มาลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนทำคล่องแล้ว นักเรียนจะรู้ทันทีว่าจำนวนนับที่เราต้องการเนี่ย ถ้าเราต้องการประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน เราก็จะมองออกว่า เฮ้ย สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย มันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพัน สองจำนวนนั่นคืออะไรกับอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรียนพิจารณาได้แล้ว มันอยู่ระหว่างอะไรคะ สี่หมื่นสามพัน กับ สี่หมื่นสี่พัน ค่ะ เราก็จะไปหากันว่า สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด อยู่ส่วนไหนของเส้นจำนวน อยู่ระหว่างอะไรคะ อ่า อยู่ระหว่าง สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย กับ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพันแปดร้อย ค่ะ พอเห็นแบบนี้แล้ว นักเรียนบอกได้เลยไหมคะว่า อยู่ใกล้ สี่หมื่นสามพัน หรืออยู่ใกล้ สี่หมื่นสี่พัน ไม่ยากเลยใช่ไหม ก็คืออยู่ใกล้อะไรคะ อยู่ใกล้ สี่หมื่นสี่พัน มากกว่า สี่หมื่นสามพัน ค่ะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ก็คืออะไรคะ สี่หมื่นสี่พัน ค่ะ ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้ก็ไม่ยากอีกแล้ว ถูกไหมคะ พิจารณาเหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า นักเรียนก็ต้องพิจารณาว่า แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า อยู่บนเส้นจำนวนระหว่างจำนวนเต็มพันสองจำนวนนั่นคืออะไรคะ แปดหมื่นเก้าพัน กับ เก้าหมื่น ถูกไหมคะ อยู่ระหว่าง แปดหมื่นเก้า แปดหมื่นเก้าพัน กับ เก้าหมื่น ซึ่ง แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า จะอยู่ตรงไหนคะ อยู่ระหว่าง แปดหมื่นเก้าพันสองร้อย กับ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อย ซึ่งนักเรียนก็ตอบได้ทันทีเลยว่า อยู่ใกล้ใครคะ อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ แปดหมื่นเก้าพัน มากกว่า เก้าหมื่น ค่ะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า คืออะไรคะ ก็คือ แปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ พอจะสรุปได้ยัง ได้ไหมคะ ลักษณะการดูหรือการพิจารณา นักเรียนคิดว่ามัน มันคล้ายกับค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยกับเต็มสิบไหม คล้ายไหมคะ มันคล้ายกัน นั่นคือการมองเลขนะคะ มองเลขว่ามันเป็นเลขอะไร แต่ทีนี้วิธีการมองเราจะมองที่ ที่หลักอะไรล่ะ ในเมื่อถ้าเต็มสิบ เต็มสิบ เราจะพิจารณาที่หลักหน่วย เต็มร้อยเราจะพิจารณาที่หลักสิบ ดังนั้นถ้าเต็มพันก็ต้องพิจารณาที่หลักอะไรคะ หลักร้อยค่ะ ซึ่งการมองทำไม เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือกรณีที่หนึ่ง ถ้าหลักร้อยเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ให้ค่าของเลขโดดในหลักพันนั้นทำไมคะ เป็นจำนวนเดิม ส่วนค่าเลขโดดในหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็น ศูนย์ และกรณีที่สอง ถ้าเป็น ถ้าหลักร้อยเป็น ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า ให้เพิ่มค่าในหลักร้อยอีก หนึ่งร้อย ส่วนค่าของเลขโดดในหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นอะไรเหมือนเดิมคะ เป็น ศูนย์ นักเรียนมาดูตัวอย่างดีกว่านะคะ อืม ตัวอย่างบอกว่าให้เราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถูกไหมคะ เพราะนั้นถ้าจำนวนเต็มพันนักเรียนต้องพิจารณาที่หลักอะไรคะ หลักร้อยค่ะ หลักร้อยเป็นเลข สี่ ถ้าหลักร้อยเป็นเลข สี่ แสดงว่าอยู่ในกรณีที่ หนึ่ง ถูกไหมคะ กรณีที่หนึ่งก็คืออะไรคะ ให้ค่าของเลขโดดในหลักพันเหมือนเดิม หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็น ศูนย์ นะคะ นี่มาดูกัน ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เห็นไหมคะว่าในหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยให้เป็นอะไรคะ ให้เป็นศูนย์ ถูกไหมคะ ให้เป็นศูนย์ แล้วหลักพันเปลี่ยนไหม หลักพันเป็นจำนวนเดิมก็คือ หกพัน เหมือนเดิม ถูกไหมคะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็คืออะไรคะ ห้าหมื่นหกพัน ค่ะ มาดูในตัวอย่างถัดไปนะคะ การหาค่าประมาณ ให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันต้องพิจารณาที่หลักอะไรคะ หลักร้อย ซึ่งหลักร้อยนี้ที่นี้เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขเก้า เลขเก้าอยู่ในกรณีที่สอง ถูกไหมคะ กรณีที่สองคืออะไรคะ ถ้ามันเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เพิ่มในหลักพันอีก หนึ่งพัน แต่หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เป็นอะไรไปเลยคะ เป็นศูนย์ค่ะ ให้เพิ่มเลขในหลักพันอีก หนึ่งพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นศูนย์นะคะ ดังนั้นจากที่พิจารณานะคะ หลักนี้ให้เพิ่มนี้เป็นเพิ่มอีกหนึ่ง ถูกไหมคะ ส่วนหลักนี้ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นศูนย์ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็คือ เจ็ดหมื่น เท่าไหร่คะ เพิ่มอีก หนึ่งพัน กลายเป็น เจ็ดหมื่นหกพัน ค่ะ โอ้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ครูขอแก้ไขนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ ตัวนี้ต้องเป็น เจ็ดหมื่นหกพัน ค่ะ เจ็ดหมื่นหกพัน นะคะ จาก เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ถูกไหมคะ ตัวนี้จาก ห้าพัน บวกไปอีก หนึ่งพัน ต้องเป็น เจ็ดหมื่นหกพัน ค่ะ แล้วถ้าเลขเยอะขนาดนี้นะคะ เลขเยอะขนาดนี้ทำยังไงนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เขาต้องการให้เราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน นักเรียนก็ต้องพิจารณาในหลักอะไรคะ ในหลักร้อย ถูกไหมคะ ในหลักร้อย ซึ่งหลักร้อยเป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขสาม เลขสามอยู่ในกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งคือหลักพันเปลี่ยนไหม หลักพันไม่เปลี่ยน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นศูนย์นะคะ อืม หลักพันเป็นจำนวนเดิม หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นศูนย์นะคะ นะคะ ตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ สี่แสนสองหมื่นสามร้อยเอ็ด คืออะไรคะ ก็คือ สี่แสนสองหมื่น ค่ะ ได้ไหมคะ อ่า ทีนี้มาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกค่าประมาณจำนวนเต็มพันที่สอดคล้องกับจำนวนที่กำหนดให้นะคะ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ระหว่าง หกพัน กับ เจ็ดพัน นักเรียนคิดว่าค่าประมาณตัวไหนถูกต้องคะ ระหว่าง หกพัน กับ เจ็ดพัน ก็ต้องพิจารณาที่หลักอะไร พิจารณาที่หลักร้อย ถูกไหมคะ หลักร้อยเป็นเลขสี่ หลักร้อยเป็นเลขสี่ อยู่ในกรณีที่หนึ่ง กรณีหนึ่งคือหลักพันเปลี่ยนไหม หลักพันไม่เปลี่ยนดังนั้นคำตอบคืออะไรคะ หกพัน ค่ะ ข้อที่สอง เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ครูมีให้เลือกสองจำนวนคือ เก้าพัน กับ หนึ่งหมื่น นักเรียนคิดว่า เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าเราประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน ตอบข้ออะไรคะ ตอบ หนึ่งหมื่น ค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะในหลักร้อยเป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดอยู่ในกรณีที่สอง กรณีที่สองคือเพิ่มหลักพันอีกหนึ่ง จาก เก้าพัน บวกอีก หนึ่งพัน เป็นเท่าไหร่คะ เป็น หนึ่งหมื่น ค่ะ แปดหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด สองจำนวนค่ะ แปดหมื่นสามพัน กับ แปดหมื่นสี่พัน นักเรียนคิดว่าควรตอบตัวไหนคะ ก่อนจะตอบนักเรียนก็ต้องพิจารณาที่หลักอะไร หลักร้อย ถูกไหมคะ หลักร้อยเป็นเลขสาม ก็คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งเปลี่ยนไหม จาก สามพัน เปลี่ยนไหมคะ ไม่เปลี่ยน ดังนั้นคำตอบคือ แปดหมื่นสามพัน ค่ะ ข้อสุดท้าย เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีให้เลือกสองจำนวนค่ะ ก็คือ เก้าหมื่นหกพัน กับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นักเรียนคิดว่า เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ประมาณเป็นตัวไหนคะ ประมาณเป็น เก้าหมื่นเจ็ดพัน ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่า ครูขอสรุปให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าในการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน เราต้องพิจารณาที่หลักร้อยนะคะ พิจารณาที่หลักร้อยคือ กรณีที่หนึ่ง ถ้าหลักร้อยเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้หลักร้อย เอ่อ ให้หลักพันเป็นจำนวนเดิม ส่วนหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ให้เป็น ศูนย์ นะคะ แต่ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า ให้เพิ่มค่าเลขโดดในหลักพันอีก หนึ่งพัน ส่วนหลักร้อยทำไมคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นอะไรเหมือนเดิม เป็น ศูนย์ เหมือนเดิมนะคะ จบไปแล้วกับในเรื่องของการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน ทั้งสาม ทั้งสามเรื่องที่ครูสอนมาแล้วก็คือค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ เต็มร้อย หรือเต็มพัน วิธีการพิจารณาทำไมคะ เหมือนกันนะคะ ต่างกันตรงที่หลักที่เราพิจารณา ถ้าต้องการเป็นจำนวนเต็มสิบ ให้ดูที่หลักหน่วย ถ้าเป็นจำนวนเต็มร้อย ให้ดูที่หลักสิบ ส่วนในคลิปนี้ก็คือการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน นักเรียนต้องพิจารณาในหลักอะไรคะ ในหลักร้อยนะคะ มันฝึกฝนบ่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะชำนาญมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ